skill เลยไหนแล้วเดินมาอีกแล้วเอ้า เฮ้ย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  ไปดิไปดิ เฮ้ยเฮ้ยไปไปไปเฮ้ยเวลกูเร็ว เฮ้ยเฮ้ยแหวน เอ้า มึงเป็นอะไรวะแหวนไอ้ อะไรของมึงอะคืออะไรวะเนี่ยไอ้วะอู้ปัญญาอ่อนมาเนี่ยไอ้ไอ้พวกเราล่ามันดีกว่านะทั้งเพจเลยอะใครเจอมันตบมันได้นะกูจะแจกบัตรทูให้เลย อารมณ์ดีกันทำไปอารมณ์ดีไว้ ตอนที่งุนหงิดอยู่นะ ไอ้เหี้ยเดินกลับไปทำไมวะอะไรสัญชาตญาณอะไรของมึงวะให้มึงแบบอยู่ดีกลับหัวไปอ่ะ อ๋อเพื่อนกูเข้าเลส เหรอ โอ้โหแม่งกูแบบ คือมึงต้องเดินลงมาแกงล่างเมื่อกี้นี่ ไอ้เหี้ยเพื่อนกูเข้าไปตรงนั้นเองแมนยูชนะครับสี่สองอ๋อว่าแล้วไอ้นี่มึงอารมณ์ดีไอ้เหี้ย First Blood อุ๊อุ๊อะอะ เนี่ยเปล่า โบ๊ะโอเค ตายว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยป้อมตีกูเน้นๆเลยอ่ะ ไอ้มันตะฟักเกอ จิงกาเบลจิงกาเบล ดึงแต่แทง หืม อะไรกันนะเคลียร์กลางดีกว่า รอรอกูรอกูแป๊บเดียวแป๊บเดียว ตีไปเลยดาร์กกูได้มังกรอยู่ ต้องลงล่างแล้ววะจบนี้ลงล่างแล้วยนนะ บู คูคู อ้าวอ้าวไม่ประกันเพื่อนเหรอ ไม่กันเพื่อนมึงตายเนี่ยกูลงมาล่างแล้ว สวัสดีครับยอน สวัสดีครับผมยอนเหรอฮะใจเอกกันหน่อยดิ ไปไหนสปินสปินแล้วไงสปินแล้วมึงคิดว่าจะรอดเหรอมึงจะคิดว่าจะรอดเหรอ ฮะคิดว่าจะรอดเหรอ นวดหน้าด้วยกระบองกูนี่แหละ เฮ้ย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  ไปดิไปดิ เฮ้ยเฮ้ยไปไปไปเฮ้ยเวลกูเร็ว เฮ้ยเฮ้ยแหวน เอ้า มึงเป็นคุยอะไรวะแหวนไอ้เหี้ยอะไรของมึงอะคืออะไรวะเนี่ยคุยอะไรวะอู้ปัญญาอ่อนมาเนี่ยไอ้เหี้ยเอาแล้วก็ไปตายอีก ไอ้เหี้ยนี่คุยอะไรวะเนี่ย โอ้เหี้ยมาเยอะแน่มาเยอะแน่ เดี๋ยวมึงไม่กลัวเหรอเฮ้ยคนเดียวนี่ว่ะเฮ้ย เอ้าอะไรวะเนี่ย ไอ้แหวนนี่ก็เป็นคุยอะไรไม่รู้มันกวนตีนนะไอ้เหี้ยเนี่ยมึงนี่ กวนตีนแล้วกวนตีนแล้วอันเนี้ยอยู่ดีมาตีเลสกูเฉยเลยคืออะไรวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้อะน่ะ โอ้โหไม่มีฟิกออก อ้าว ดูดิดูดิโอ้โหโคตรน่า skill เลยเนี่ย เอาตีคลิปกูอีกแล้วเอา ไอ้เหี้ยเดินมาล่างอีกแล้วเดินมาอีกแล้วเอา เฮ้ยมึงเป็นควยอะไรวะฮะไอ้เหี้ยมึงเปิดไมค์มาดิเป็นควยอะไรเนี่ย เฮ้ยบอกเพื่อนมึงดิเพื่อนเป็นควยอะไรอะแวนอะมันเป็นเหี้ยอะไรกับมันอะ อ้าวตีบัฟกุยแล้วอ่ะเป็นควยอะไรบอกมันดิ บอกเปิดเปิดไมค์มาเปิดลำโพงหน่อยดิมากูอยากคุยมันวะเป็นควยอะไรอะ ฮะมึงเป็นอะไรอะ เป็นเหี้ยอะไรไม่อยากชนะเลยเกมเนี้ยฮะกูจะได้ไปโยนไม่ต้องเล่นแล้ว ฮะเอาไหม คืออะไรอะมึงมึงต้องการอะไรวะ ฮะปัญญาอ่อนปะ คืออะไรอ่ะเป็นควยอะไรวะไอ้หน้าเหี้ยแล้วก็ปิดไมค์ปิดลำโพงด้วยไอ้เหี้ย แอคควยอะไรวะไอ้เหี้ย ไอ้จะเล่นมาเนี่ยไอ้เหี้ยกูกูเริ่มไม่อยากไอ้นี่แล้วนะ เป็นควยอะไรวะด่ามากระทั่งไอ้เหี้ยเหนื่อยเปล่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวรอไอ้นี่พอทีเดียวเลย รอบัญชีนางหมาดีกว่าเดี๋ยวรอบัญชีนางหมาทีเดียว ไอ้เหี้ยกระโปกจัดเดี๋ยวเจอรอบหน้าจะได้แบบ เราได้เลือกตัวแบบไปตายรัวๆเลยแค่นั้นเนี่ย <laughs> ตอนบีมแบนอีสปอร์ตเลยอ่ะแล้วเงียบไปเลยสัตว์คืออะไรอ่ะ คือมันรู้อ่ะว่าว่ากูเล่นกับไอ้นี่ไงกูมาแก๊กไงมันรู้มันมาสามไง ไอ้เหี้ยสุดยอดว่ะ กูชอบมึงเลยอ่ะ อยากเห็นหน้าเลยไอ้เหี้ยไอ้ซีเมดาซีเมดีไอ้เหี้ยเนี่ย เดี๋ยวก็ตีวิกเนี่ย อะไรวะเนี่ยเป็นอะไรวะมันคือมันยังไงอะ ทำไมมันเท่จังเหรอวะ <laughs> ไอ้เหี้ย passive แวนนะใครเล่นแวนแม่งจะกวนตีน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจบเกมก่อนเดี๋ยวจบเกมก่อนเดี๋ยวกูจะล่ามึงไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจะล่ามึง ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเล่นไปดีแล้วดีแล้วเล่นมาเล่นมา อยากอยากทำอะไรทำอะไรตอนเนี้ยอยากทำอะไรทำเลย เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้ไอ้เหี้ย เดี๋ยวต้องบันทึกไว้ในบัญชีนางหมาสักนิดนึงอยากฟาร์มก็ป่ามาไอ้เหี้ยกูก็ไม่ได้อยากฟาร์มหรอกกูอยากเล่น carry มากกว่ากูอะ โชว์คุยอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยแล้วทำไมทีมมันฆ่าแหวนไม่ได้วะอู้ ก็โปกเลยกันไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยกูตาย โอ้ยเกือบตายเกือบตาย อุ้ยเกือบตายเว้ย ต้องกลับแล้ว <laughs> อ่าจบเลยว่าไอ้เหี้ยดัก stream แล้วกวนตีนนะไอ้เหี้ยกูชอบมันนะรู้ป่ะ โคตรชอบเลยอะไอ้เหี้ย ไอ้พวกเราล่ามันดีกว่านะทั้งเพจเลยอะใครเจอมันตบมันได้นะกูจะแจกบัตรทูให้เลยไอ้เหี้ย แคปมานะแคปแคปด้วยใครตบไอ้เหี้ยนี่ได้นะแคปมันมา
มันล่ามัน
ใครฆ่ามันได้เดี๋ยวกูแจกทูให้เลยนะครับดูปากกูนะไปฆ่ามันมา ฆ่ามันมานะแล้วแคปเอาชนะด้วยนะต้องใจใส่บัญชีหนังหมากูพร้อมโยนเลยกูเจอชื่อไอ้เหี้ยนี่กูจะโยนทันทีเลย ชอบเลยอ่ะ เฮ้ยแต่เราเราเราเล่นให้แพ้ได้นะอันเนี้ย เราเล่นแพ้ได้นะคือเราเล่นอย่างเงี้ยแหละแล้วเราก็ไปตายแล้วให้มันพลิกเลยทีเดียวจบคะแนนก็จะไม่โยนหรอก <laughs> เป็นไงแผนชั่วกู Nothing coming down. อุ้ยกูตีแรงขนาดนี้หรอวะ ว่าไงใจยอนมึงจะไปไหนเฮีย อ้าว อ้าวไอ้นี่โอ้หยุดตามป้อมมาเหรอ โอ้ตายว่ะนี่ตาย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  เฮ้ยเออ โอ้ตายห้าเลยอะไอ้เหี้ยเด็กเหี้ย กดยอมแพ้หน่อย <laughs> เฮ้ยกูว่ามันกดนะลองกดเลยเฮ้ยเหี้ยไม่ทันว่ะ อ่าดูหน้ามึงหน่อยไอ้เหี้ยเป็นใครวะ เป็นใครอ่ะทำไมมึงหล่ออย่างงี้วะไอ้รูปหล่อ อยากเห็นหน้ามึงเลยรูปหล่อมานี่ดิรูปหล่อเป็นเป็นอะไรหรอฮะเป็นอะไร เป็นเฮียอะไรกันรูปหล่อ ดูหน้ารูปหล่อดิ รูปหล่อเอ็มปะเนี่ย อ๋อแล้วบายสัตว์นึกว่ารูปหล่อเอ็ม รูปหล่อไหนดูดิ กูจะตามโยนกับมึงจนไอ้นี่เลย จนมึงร้องขอชีวิตไอ้เด็กเหี้ย ไอ้เด็กเปรต อ่าได้แค่นี้เหรอวะเออไอ้เหี้ยไหนขึ้นมาเนี่ยโอ้ ไอเด็กเหี้ยกูจะตามกระทืบมึงจะร้องขอชีวิตเลยใคร ตามฆ่าไอ้เหี้ยนี่ได้แจกกู อ๋อนี่ไงขึ้นแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยอ่าไอ้เหี้ยขึ้นมาแล้วใครใครตามฆ่าไอ้เหี้ยนี่ได้ <laughs> ไอ้ส้นตีนเอ้ย